สวัสดีครับผมกล้านะครับก็วันนี้ต้องมาพูดคุยกันบนรถนะครับเพราะว่าผมต้องมีภารกิจด่วน ไปร่วมงาน สีดำนะครับของคนที่เป็น เป็น ผู้ที่เราเคารพเนาะซึ่งเขาสูญเสีย อุปการีไปก็ต้องรีบเดินทางด่วนซึ่งก็ ทำให้การอัดคลิปมันเนี่ยเจอแสงเราดูแสงสิไม่ค่อยสวยเลยนะครับก็เพราะว่านี่มันอยู่ในช่วงเย็นๆแล้วแต่ก็มีเรื่องราวฟุตบอลมาฝากกันเยอะผมใส่เสื้อแมนยูนะจริงๆถ้าเกิดแสงมันพอดีพอดีเนี่ยจะเห็นว่าผมใส่เสื้อแมนยูซึ่งวันนี้ก็เชื่อว่า เกมนี้จะสนุกแน่คลิปนี้ก็เลยมาพูดถึงแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ใน คอมมิวนิตี้ชิลด์นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นในเชิงของหลังเกมนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคลิปนี้ launch ไปใน YouTube หรือว่าในช่องทางโซเชียลเนี่ยน่าจะเป็น เวลาที่เกมมันน่าจะเริ่มแล้วนะครับแล้วก็จะพูดถึงสิ่งที่มันต่อยอดไปสู่การแข่งขันใน ฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมยังไงบ้างซึ่งก็เห็นเองว่ามีไม่กี่อย่างที่แมนยูดูจะมีภาษีที่ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ที่เหลือนี่คือเป็นแบบเป็นรองหมดเลยซึ่งคลิปนี้อัดโดยที่ไม่ทราบผลการแข่งขันด้วยซ้ำว่ามันจบเป็นยังไงแมนยูแพ้ในเกมไหมหรือว่าซิตี้จะเป็นอาถรรพ์อีกเพราะว่าพวกเขาไม่ได้แชมป์รายการนี้มาในการเข้าเล่นมาสี่เออสามครั้งหลังสุดนะครับก็คือตอนก่อนหน้านี้เคยเจอเลสเตอร์ทีหนึ่งอะที่เลสเตอร์เป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับอะก็แพ้เลสเตอร์ เหมือนเจอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมั้งก็ต้องยื้อยาวกันจนแพ้อะเออจำไม่ได้แต่ถือว่าจำแค่ว่าคือเจอกี่เจอทีมเป็นรองแชมป์ทั้งสองฤดูกาลหลังสุดก็คือแพ้หมดแล้วก็เจอแชมป์ เอฟ เอ ครับอย่างเลสเตอร์ก็แพ้อีกนะครับก็ก็เลยจะมามองถึงสิ่งที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดูจะมีความ เฮ้ยดูโอเคกว่าตัว ซิตี้อยู่นิดนึงนะครับย้ำว่านิดเดียวแล้วกันนะครับไม่ได้ลำเอียงไม่ได้เพราะว่าใส่เสื้อแมนยูหรือว่าเชียร์ทีมนี้นะครับแค่มองเองสองเรื่องถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจขออภัยก่อนล่วงหน้านะครับสิ่งแรกครับที่มองว่าตอนนี้แมนยูดูมีภาษีที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับก็คือในแง่ของ นักเตะ ดาวรุ่งจริงๆที่เห็นในช่วงของการเล่น pre-season นะครับ ก็คือโอเคพอเข้าใจสไตล์เทนฮากเหมือนตอนเล่น pre-season ฤดูกาลก่อน คือกว่าจะดันขึ้นมาเนี่ยก็ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันกว่าจะดันคอบบี้ไมนูขึ้นมาเพราะว่าไม่มีกองกลางแล้วกว่าจะดันเอาเอ็มบราร่ามาก็คือว่าเซนเตอร์แบ็กหมดแล้วนะครับแถมเอ็มบราร่ามาเจ็บอีกแต่ไมนูแจ้งเกิดได้แล้วก็เล่นดีกว่ารุ่นพี่ก็เลยอยู่ยาวก็คิดว่าปีนี้อาจจะได้เห็นเพิ่มเติมเช่นอามัดยาโลขึ้นมาอยู่แล้วเนาะก็ปีนี้พร้อมสมบูรณ์แล้วก็น่าจะได้เป็นตัวที่ฉายแสงหน่อยนะครับแล้วก็เอ่ออีกตัวที่โดดเด่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายปีนี้แบ็กซ้ายไทเรลมาเลเซียหายมาแป๊บหนึ่งไปไม่เจ็บอีกแล้วนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แหละก็โอกาสการลงสนามของทางมาเลเซียอาจจะยังคงต้องร้องเพลงรอต่อไปแต่ก็มีแบ็กซ้ายที่ขึ้นมาโดดเด่นอีกคนนึงคือฮามาสนะก็อาจจะได้ ได้มาโชว์พลังเซียนแทนที่ลุคชอหาลุคชอมันมัน ปวกเปียกไปอีกเพราะว่าลุคชอก็อายุเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็คิดว่าข้อนี้เป็นข้อดีคือกลับกันนะครับซิตี้โอเคมีลีโก้ลูอิสขึ้นมาเด่นๆเลยนะครับแล้วก็เอ่อตัวอื่นๆก็ได้ลองใช้บ้างแหละแต่ผมเชื่อว่าด้วยการที่เป๊ปเขาไม่เสริมทัพมามากมามากเท่าไหร่ก็คิดว่าน่าจะ ยังไม่ได้ มองถึง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้มองถึงการใช้ดาวรุ่งมากหรือว่าใช้ squad เดิมที่มั่นใจอยู่แล้วเสียมากกว่าดังนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าโอกาส และความเป็นไปได้ของแมนยูที่จะดูดีกว่านิดนึงก็คือเรื่องของการใช้ผู้เล่น ดาวรุ่งของทีมนะครับนี่ผมคิดเองนะครับถ้าเกิดผิดพลาดอะไรอย่าอย่าโกรธกันนะคิดเองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับข้อต่อมาครับที่คิดว่าแมนยูดูดีกว่าเอ่อซิตี้อยู่ เล็กน้อยนะครับก็คือโปรแกรมการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโปรแกรมจะน้อยกว่ากว่าเป๊ปแน่ๆเพราะว่าเป๊ปก็มีโปรแกรมตามที่ติดตามไปเนาะไอเรื่องของสโมสรโลกผมไม่แน่ใจเรื่องโปรแกรมหรอกแต่เชื่อว่ามันน่าจะมีผลเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโปรแกรมอีกหลายรายการที่รออยู่แถมปีนี้เนี่ยนักเตะก็ยังเพิ่งปลอดยูโรมาหลายคนก็พักไปแป๊บเดียวเองนะครับไม่ได้ทันทำอะไรเลยก็มีโปรแกรมลีกแล้วไปเดินทางไปอเมริกาอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เหนื่อยแน่กับการแมนยูโปรแกรมในฟุตบอลยุโรปก็ก็ก็แค่ยูโรปาลีกในฐานะที่ได้ไปบู๊ในในช่วงสุดท้ายเนาะก็ยังไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะ มีโปรแกรมหนักมากขนาดนั้นก็เลยมองว่าแมนยูดูดีกว่าแค่ตรงนี้ส่วนอื่นๆครับที่มองว่าเป็นรองเยอะ วันนี้ยังไม่ได้มองถึงเกมนี้นะ ไม่ได้ดูเกมนี้เลยนะครับ ไม่ได้ดูถึงเกมนี้ก็คือ ตำแหน่งต่างๆถ้าเทียบเล่นต่อเล่นเนี่ยเป็นรองชัดเจนกองหน้าเออร์ลิงบราฮาลันน่าจะสมบูรณ์มากๆแล้วนะครับ เอ่อริมเส้นมีให้เลือกเยอะเหลือเกินนะครับฟิลโฟเดนแจ็คกรีลิชครับช่วงนี้มาอยู่โดกูไม่รู้แต่ก็น่าจะไม่พร้อมนะครับ โอ้กองกลางเดอบรอยก็ยังดูสมบูรณ์ดีมาทรงผมใหม่ซะด้วยนะฮะแล้วก็ หลายคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะดังนั้นเนี่ยผมว่าซิตี้ก็ยังแข็งแกร่งกว่าในแง่ของ scope เล่นแต่การที่เขาไม่เปลี่ยนแปลงเล่นเลยเนี่ยอาจจะส่งผลเสียได้ในระยะยาวแล้วกันก็มองกันไว้แบบนี้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาไล่เรียงกันต่อในบอลไทยเพราะวันนี้บอลไทยเตะพร้อมกันเป็นทีมใหญ่หมดเลยสามทีมวันก่อนทรูแบงคอกรอดไปแล้วครับเดี๋ยววันนี้ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างคลิปต่อไปครับ